เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 ของเราอีกเช่นเคยครับและสำหรับคลิปนี้ก็เป็นทีมโรงเรียนเซโชครับผมทุกคนนี่เลยมีใครกันบ้างในทีมต้องบอกไว้ก่อนเลยภาค Ares ผมไม่ได้ดูนะครับผมอาจจะดูผ่านๆแต่ว่าไม่ได้ดูจนจบนะครับไม่รู้ว่าสำรองนี่มีใครอยู่หรือเปล่าตัวนี้ยูริกะอะไรเนี่ยไม่มีลูกทัศยะเหรอตัวนี้ก็น่าจะอยู่เกนเอเซโชเหมือนกันนะครับมาดูในทีมบ้างนะครับมีไฮซากิฟูยุกินะครับผมอิจิอ๋อตัวนี้ไม่รู้จักนะชิราโตริอ๋อคิโดครับเซยะใครวะนะไม่รู้จักมิซุคามิยะนี่รู้จักอยู่แล้วก็ไอ้ฟูฟูโทมิโอเหรอตัวนี้ไม่รู้จักเลยนะครับรู้จักเป็นบางตัวรู้จักแค่ตัวที่แบบอยู่ในภาคโอไลออนอ่ะผมข้ามไปดูโอไลออนเลยไงไม่ได้ดู Ares นะครับอ่ะประมาณนี้นะสำรองก็มีตัวเดียวใช่ไหมอีก4ตัวนี้ไม่น่าใช่นะอ่ะดูกันสำหรับโรงเรียนเซโชจะมีท่าไม้ตายอะไรมาบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชม
どんな試合を見せてくれるのでしょうか。
มาครับ เซโช ปะทะไลมง
実況は角間啓太でお送りします。
ส่วนมากทีมเซโชเนี่ยจะมีแต่ท่าประสานนะแต่ไม่รู้ว่าประสานได้กันได้หรือเปล่านะ
さすがいい動きですね。
ท่านี้แบบเอาตามมอดเขาลงมาเลยนะครับ
行くぞ。
อะไรวะเสียบว่าวทุกตัวเลย โอ้โห
グレネードショット。凄まじい威力だ。
มันมีเวล1กับเวล3เหรอฟูฟู
キーパー
มาตัวนี้เปิดก่อนเลย มีประสานหรือเปล่า
も譲らない。
ไม่มีครับยิง ไซส์
サイドワインダー V2。
วินเดอร์ V2 ด้วย
強烈な
แรงอยู่นะท่าเนี้ยโอ้แต่เจอเอนโดฮาเทวะโอเมก้าชิบหายแล้ว
オメガさん。
ยินมันยากนะเนี่ยเอนโดเนี่ย
キーパー止めた。
แต่ถ้าเป็นหัดมันสีฟ้าน่าจะเจาะเข้านะครับ โอ้ เวน
ここは鮮やかに突破した。
ตัวนี้ไม่มีท่าเนี่ยดูทรงเนี่ย ว่าแล้วไง เอ้ยทำไมมอดนี้มันช้ามันกระตุกจังวะเนี่ยไอ้เหี้ย เล่นไม่สนุกเลยเนี่ย
両者とも一歩も譲らない。
โอ้
笑わせてくれる。ここは鮮やかに突破した。
มาเอสกีก็ได้วะ โอ้แม็กมาเยอะ เฮ้ยคุณดิมัตสึมันเพิ่งใช้ไปไม่ใช่หรอ เวน ชาร์กเดอะดิฟ
なんというシュートだ。
จังหวะนี้ท่าไหนก็ต้องรีบยิงไปก่อน เอาหัตถวะโอเมก้าไปก่อน ไม่งั้นยิงมันไม่ได้แน่นอนครับ
行くぞ。
วันนี้เพิ่งยิงไปไม่ใช่เหรอวะ หรือว่ามันยังไม่ได้ยิง โอ้โหโคตรแสบตาเลยท่าอะไรวะเนี่ย มา คิโด นี่แหละ ทีเด็ด เอาประตูแรกมา คิโด เอา เวน วันนี้ก็มีท่ายิงด้วย มันไล่ด่างมาแล้ว อู้ 3เวลเลยเหรอ พายุหิมะเสือดำ
なんというシュートだ。キーパー止めた。
มันใช้ได้อีก2ครั้งเลยนะ อาจจะว่าโอเมก้า มา คิโด
俺のスピードについてこれるか。見せてやろう。
ว้าว อะไรวะน่ะ เพนกวินจักรพรรดิที่1เหรอ แต่เพนกวินจักรพรรดิที่1มันเป็นสีแดงไง
強烈な必殺シュート。
อันนี้น่าจะโอเวอร์ฮีทเพนกวิน ยิงมันยากต้องรอพลังมันหมด
ナイスセーブだ。
แต่ดีครั้งเดียว
行くぞ。行くぞ。行くぞ。
โอ้เวล1ซูเมโอกะ
強烈な必殺シュート。
ถ้าไม่ตายไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็นไอ้นั่นใช่ไหมในอนิเมะมันจะทำให้พื้นยุบแล้วโกลงไปใช่ไหม ถ้าโคตรขี้โกง มา มิซูคามิยะ กองหลังที่ยิงได้นิดหน่อย มีค่าประสานอะไรไหมเนี่ย เอ้ย มี นี่ไง จัดไป เพนกวินจักรพรรดิ ที่2เสียงเหมือนกระสุนเลยอะ ฟิวฟิวฟิว เพนกวินบินเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ เรียบร้อยสิครับ ถัดมาสีฟ้า มันถนอมพลังไว้ไม่ยอมใช้โอเมก้าไง ไม่ยอมใช้หัตถวะโอเมก้าไง อ่ะ ตีไข่แตกแล้ว ขึ้นนำแล้ว ตัวนี้ดิ ท่าอะไรเอ่ย เบล3ซะด้วย เอ้ย มีประสานอีกแล้ว ท่าอะไรวะหน้า อูโซนมรณะครับผม โซนมรณะ ฉบับโรงเรียนเซโช นี่ น่าจะเจาะไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าโอเมก้าแข็งแกร่งมาก
キーパーナイスセーブだ。行くぞ行くぞ。
เวลหนึ่งขึ้นปุ๊บยิงปั๊บ
クロスドライブ。なんというシュートだ。任せろ。キーパー止めた。
เดี๋ยวมันยิงนะ
パワーチャージ。まさに鉄壁のディフェンス。
มา ยิงโอ้โหเกือบไม่ทัน ทั้งกลัวเวลาหมด
強烈な必殺シュート。
ยังช้าได้อีกครับเดี๋ยวโอเมก้า
キーパー止めた。行くぞ行くよ行くぞ行くぜ。邪魔だ。
บอลมามิซูคามิยะ นักล่าตะไคร้
ここは止めた。ここで前半
โอเคจบครึ่งแรกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเปลี่ยนไอ้หัวแดงออกแล้วกันนะเอาตัวนี้ลงมาไม่มีประโยชน์ไม่มีท่าอะไรเลยไปต่อครับ โอ้โห เกิดมาก็เอาเลยโกเอนจิ อัคคีสลาตัน ลองนี้ดิเวลหนึ่งจะรับได้ไหม แต่ว่าไปเวล3ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เฮ้ยรับได้เว้ย มา ไม่มีใครประสานใช่ไหม ไม่น่ามีนะ ไป ไซไวเดอร์ ถ้ายิงต่อด้วย อ้าวไม่ได้เหรอวิ่งไปไหนวะน่ะคิโด ยิงยืนอยู่ข้างหน้าอยู่เลย เรียบร้อยบอกแล้วว่าท่านี้มันเจาะขัดมันสยบฟ้าได้เว้ย โคตรแรง V2 ด้วย มีใครประสานไหมไม่มียิง เดี๋ยวโดนมันขัด คำสั่งชุด อะไรวะเนี่ยท่านี้ <laughs> ท่าของ เอลโรดาโดอะไรสักอย่าง พวกโปรโตคอลโอเมก้า เจอกับโอเมก้า มาสำรองทีเด็ด ท่าอะไรเอ่ย โอ้มีแค่เวลหนึ่งเหรอ ประสานก็ไม่มี โอ้จบ กระโดดลอยฟ้า ของคิซุเกะ เฮ้ย กระโดดลอยฟ้ายังเข้าเหรอ พาสยบฟ้ากากจังวะน่า อะไรวะ เข้าเฉย
さあ追いつけるか。
เนี่ยมันยิงเอ้ย ยิงทันว่ะ อัคคีสลาตัน V2 V2 ต้องเวล3แล้วแหละ เอาท่าของไอตัวนั้นนี่หว่า ภาค The Movie อ่ะ ไม่รู้ชื่ออะไร มาไฮสกิ โอ้ พลังไม่ออกไปก่อนดิ มาไฮสกิ โอ้ ว่าแล้วไง ต้องโดน เอาไหม เนี่ยมันสะดุดกระตุกจังวะ โอ้ ยังไม่ได้ไปท่าอื่นเลย ว่าจะลองหาท่าประสานเมื่อกี้ คืนมา มา เอาใหม่ ไฮสกิ ต้องมีสิวะ ท่าประสานนี่ไง เอาท่าเดิมปะเนี่ย โหโซนมรณะเหมือนเดิมเลย หมูว่าหาตั้งนาน เวน ตัวนี้ไม่มีนี่หว่า เวนแล้วชาร์จทำไมเนี่ย ยิง เดี๋ยวโดนชน ลูกเตะโซนิก V2 เอายิงต่อด้วย ตัวนี้ ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ ไม่รู้จัก <laughs> ไม่ขัดถือว่าโอเมก้า ไม่เข้าหรอก
行くぞ。よし。
มันชาร์จแล้วไม่มีท่าป้องกันเลยใช้ไปหมดแล้ว อุปสรรคกุนจิด้วย มังกร สลาตัน ท่านี้โหดอยู่ ไม่เข้าหรอก อ่ะมิสุคามิยะ มิสุคามิยะเซริว เอ้ยมีแค่2เวลเหรอ อุ้ยมันจะยิงเดี่ยวๆวิ่งเข้ามาทำไมอ่ะ เย้ย เพนกวินจักรพรรดิที่2
凄まじい威力だ。
หัดมาเอ้ยไม่ใช่ หัดเทวะ อยู่ไปซะ หมดแอดแสบแล้วพลังเอนโด
手応えねえな。
อือหือ
ここは止めた。行くぜ。
ใช้ไปเลย ยังไม่ได้โชว์ เอ้ยนานจังอ่ะใช้ดิ โอ้โห กว่าจะออกมาถ้าไม่ตายมึงเนี่ยโอ้โหโคตรผิวตัวโคตรใหญ่ถ้าไม่ตายไม่เข้ากับมันเลยเนี่ย อ่ะไซวินเดอร์ เข้าแน่พลังเอนโดหมด ถ้าไม่ใช่หัตถ์เทวะโอเมก้านี่รับท่านี้ไม่ได้บอกเลย อุ้ยแต่พลังมันมาแล้วว่ะเอนโด โอ้โห บอลไฮสกิไม่ได้บอลเลยนะเมื่อกี้ แต่เป็นใช้ถ้าไม่ตาย นะไม่มีใครประสานก็ยิงแม่งจ่อๆนี้แหละ เรียบร้อยสิครับหัตเทวะ นี่มันหัตเทวะในตำนานเลยนะเฟ้ย ยิงตรงเส้นเลย มึงเลี้ยงเข้ามาอีกสักนิดหนึ่งก็ได้มั้ง โอ้ ยิงต่อด้วยเซเมโอกะว่ะ
ドラゴンスクラッシュ。なんとシュートチェインです。任せろ。
บอลมา เซริว นักล่าตะไคร้ มาก่อนหมดเวลา อย่าเพิ่งหมดนะ อย่าไป X Blast
なんというシュートだ。
โอ้หันจะว่าโอเมก้าอีกแล้วเหรอ
キーパー、ここで試合終了。
โอ้จบพอดีโหครึ่งแรกได้ประตูแค่ประตูเดียวนะ ยิงไป 17 ครั้งเลยนะ <laughs> ชนะ 5-0 ครับ เซโชของเรา แต่มอดนี้แม่งแหลกมาก ช้ามากนะครับ มอดเนี้ย มอดอื่นอาจจะมีแบบช้าแหลกเป็นบางจังหวะนะครับ แต่มอดเนี้ยแหลกทุกครั้งที่ใช้ทำให้ตาย <laughs> หมายถึงแบบใช้ทำให้ตายเสร็จอะไรเงี้ย มันจะช้านิดนึงอะแต่ว่าเสียงไม่ค่อยสะดุดเหมือนมอดอื่นๆนะ มอดอื่นๆอะเสียงสะดุดแต่ว่าจะไม่ค่อยแหลกนะครับ มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมสำหรับโรงเรียนเซโชภาค Ares Orion นะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจากลากันไปฝากท่านผู้ชมด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับผม และสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนละกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไปแล้ว